แกไอสัตว์ละเลว แกฆ่าหมาป่าพิษ ฉันจะคอยดูว่าแกจะมีหน้าอยู่ในสกุลเย่ต่อไปได้ยังไง เออไหน ลองพูดอีกทีสิ โลเออเราไปที่สนามกันเถอะ ค่ะ สนามประลองยุทธสกุลเย่ ป้ายวิญญาณรบใช้เชื่อมพลังระหว่างฟ้าดิน เพื่อเปิดวิญญาณรบที่ซ่อนอยู่ภายในของจอมยุทธ เย่ชาง ผู้อาวุโสลำดับที่สองแห่งสกุลเย่ เงียบหน่อยพิธีปลุกวิญญาณรบเริ่มได้ คนแรก เย่ตง รวบรวมพลังและปลดปล่อยเข้าไปที่ป้ายหินตรงนั้น เฮ้อหมาป่าคุ้มคลั่งระดับสีชาติ ลงไปเถอะ วิญญาณรบมีอยู่ทั้งหมด 12 ระดับ แบ่งเป็นระดับสีขาว ระดับสีชาติ ระดับสีส้ม ระดับสีเหลือง ระดับสีเขียว ระดับสีฟ้าอมเขียว ระดับสีน้ำเงิน ระดับสีม่วง ระดับสีม่วงทอง ระดับสีแดง ระดับสีทองบริสุทธิ์ และระดับสีทองคำขาว เย่ตงลูกพ่อ อย่าเสียใจไปเลยนะลูก ข้ามันไม่ได้เรื่อง ปลุกวิญญาณรบได้ระดับสีชาติได้ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว คิดถึงเย่ชิงหยุนเอาไว้ เขายังปลุกวิญญาณรบไม่ได้เลย เจ้าจะต้องไม่ได้อับอายคนเดียวอยู่แล้วลูก พ่อเอาข้าไปเปรียบเทียบกับไอ้ขยะนั่นได้ยังไง ลืมมันไปเถอะ เดี๋ยวพ่อทำของอร่อยอร่อยให้กินเอง ขอเยอะๆเลยนะพ่อ วิญญาณอันดับรองสุดท้ายกระจอกขนาดนี้คงไม่สามารถก้าวหน้าได้แล้วล่ะ ก็พูดเกินไป ในสกุลเย่ก็มีอีกคนนึง ที่แม้จะปลุกวิญญาณนักรบไม่ได้เลย ก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยอีกนั่นแหละ นั่นนะขยะของจริง มันก็จริง ได้ยินว่าไอ้ขยะนั่น ฮะ ดูนั่นสิ อัจฉริยะของตระกูลเย่มาแล้ว คนต่อไป เย่เสี่ยวเทียน เย่เสี่ยวเทียน น้องชายของเย่เทียน อัจฉริยะประจำตระกูลเย่ ในที่สุดก็ตาข้าสักที เย่เสี่ยวเทียน น้องชายของเย่เทียน ว่ากันว่าเย่เสี่ยวเทียนเก่งตั้งแต่เด็ก ปีก่อนก็เข้าไปในป่า แล้วก็จับหมาป่าพิษกลับมาตัวหนึ่งด้วย ตัวคนเดียว ดูเหมือนว่าเขาจะเมื่อวานเขาจะสำเร็จขั้นซุยถีระดับ9แล้วด้วย พวกคนข้างบนถึงได้เลื่อนขั้นวันปลุกวิญญาณมาเป็นวันนี้ไง ข้านี่แหละตัวเอกงานนี้เลย อ้าว นั่นพี่ชิงหยุนไม่ใช่หรือไง มาทำอะไรกันล่ะเนี่ย จริงด้วย ปีนี้เจ้าเองก็อายุครบ 15 ปีแล้วเหมือนกัน ถ้าครั้งนี้ยังปลุกวิญญาณนักรบไม่ได้ล่ะก็ คงจะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกต่อไปแล้วล่ะ ฮะ ยังกล้าโผล่หน้ามาอีกเหรอ หรือว่าจะวัดดวงเอา ก็คงจะมาขอร้องนั่นแหละ ถึงยังไง ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ถ้ายังเสียสถานะไปอีกนะ เรื่องนั้นคงไม่ต้องให้น้องชายเป็นห่วงหรอก นี่เขาท้าทายเย่เสี่ยวเทียนเลยงั้นเหรอ เฮ้อ ดูมันสิ มันกล้าตอบโต้ลูกพี่ลูกน้องของอัจฉริยะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าว่ามันยังคงไม่ตื่นจากฝันแน่ๆ คิดว่าใช้สถานะอาวุโสกว่าคุยได้แหละมั้ง ข้าก็แค่เตือนด้วยความหวังดี ตอนนี้เจ้าไม่เหลือพลังอะไรอีกแล้ว แต่ถึงจะมีอยู่บ้างก็เถอะ วันนี้ข้าก็จะแสดงพลังอัจฉริยะที่แท้จริงให้ดูเอง ยาตุบ ฮะ วิญญาณรบระดับสีเหลือง สุดยอดไปเลย ต่อให้เป็นเย่ชิงหยุนเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ก็ไม่น่าจะทำได้ขนาดนี้แน่ มันก็แน่อยู่แล้ว ต่อให้เรียกวิญญาณรบออกมาได้ ก็คงจะเป็นตัวขยะขยะนั่นแหละ ว้าว เสือมังกร ดี ดีมาก ว่าแล้วเป็นเสือมังกรจริงๆด้วย วิญญาณรบของเย่เสี่ยวเทียนเป็นเสือมังกร มันเป็นสัตว์อสูรที่ได้เลือดของมังกรฟ้ามาส่วนหนึ่งเชียวนะ ว่าไงพี่ชาย อยากจะลองดูสักหน่อยไหมล่ะ